SAWAD นะฮะมาดู Time Frame Day เอาเรื่องมาเป็น Case Study ให้ดูนะครับ เนี่ยครับลงมาแล้วเริ่มกลับตัว เนี่ย ตั้งท่าแล้วเป็นท่าแบบนี้ทรงแบบนี้ ถ้าไปเปิด Time Frame Week คุณก็จะเห็นภาพที่ ไม่มีรายละเอียดเยอะฮะก็แบบชัดๆเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ขีดให้ดู เนี่ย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  นะครับและทิศทางต่อไปคือถ้ายืนได้และพยายามกระแทกแล้วผ่านเนี่ยก็จะมีพื้นที่ตรงนี้เอาแค่นี้ก่อน ก็ตรงนี้ครับพื้นที่ตรงนี้ นี่คือทิศทางของกราฟนะฮะ แนวโน้มราคานะทรงกราฟเป็นภาพนี้เพราะฉะนั้นพอมา day นะครับ เมื่อกี้เราดูแล้วเหมือนมีแนวฐานที่มั่นอยู่แถวๆนี้เนาะห้าสิบสอง ห้าสิบสามที่บอกเนาะโอเคไม่หลุด คุณจะปักหลักตรงนี้โอ้แต่ยืน อี เอ็ม เอ สิบห้าได้แล้วคุณจะปักหลัก แถวนี้อะไรก็ก็ว่าไปวางแผนไปแต่ถ้าหลุด บางทีการหลุด เรา เราอะไรนะทุนเท่านี้แหละ หรือ ผิดแผนออกเหอะจบหลุดห้าสิบสอง เจ็ดห้าหลุดแถวๆนี้ เออออกก่อนไม่เป็นไรแต่ถ้าแนวสี่สิบเก้าเด้งกลับเจอกันแบบนี้ก็ได้หรือใครมีทุนเยอะหน่อย ลงตรงนี้ขออีกไม้ หลุดจากนี้ยอม ยอมมันภาพมันเป็นแบบนี้ครับถ้าสมมุติลงมาแล้วเด้งกลับได้โอเค แต่ถ้ามาแบบนี้ <laughs> เรียบร้อยเพราะฉะนั้น แถวแถวนี้ครับถ้าหลุดโอ้เต็มที่สี่แปดหรือสี่แปดจะยอม นะยอมจบตัดจบแต่ถ้าไม่จบ อยู่แถวแถวนี้แล้วไปต่อก็ มีพื้นที่ได้ถึงแนวต้านก็แถวแถวเนี้ยหกสิบสอง หกสิบสามนะครับสำหรับSAWADนะครับนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะเป็น case study ให้ดูนะว่าทรงกราฟของหุ้นตัว size size ระดับเนี้ย นะครับเนี่ยฮะดูลงมาและเนี่ยถ้าเกิดกลับขึ้นไปจริงก็เป็นอีกรอบหนึ่ง ในในในสิ่งที่การเอ้ยในการวางแผนเราไม่ bias ไปทางเดียวว่าโอ้มันต้องขึ้นทางนี้นะเราช่วยมองด้วยว่า ถ้าไม่ไปเว้ย มันก็เป็นท่านี้ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเราก็จะมีแนวที่แบบว่าโอ้หลุดจากนี้ยอมว่ะ นะครับพอเราคิดแบบนี้แล้วเนี่ยพอเราคิดแบบนี้ ไม่ว่าหุ้นจะออกมาท่าไหนเราเตรียมพร้อมไว้เสมอแต่ถ้าเกิดคุณไบแอสข้างเดียวฮะเข้าข้างตัวเองข้างเดียวว่าโหต้องใช่ต้องใช่แน่ๆมันขึ้นแน่ๆมองแต่ขึ้นอย่างเดียวพอลงมาเตรียมตัวไม่ถูกเตรียมใจไม่ถูกไม่อยากขาดทุน เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัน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 มาเจออีกทีสามสิบเก้าบาท ทำอะไรไม่ทันแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นวางแผนมองเคส best case scenario ด้วยว่าไปต่อเป็นอย่างไรนะครับลงเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ ตัวอย่างSAWADนะครับประมาณนี้สามารถเอาเคสพวกเนี้ย เอาไปดูตัวอื่นๆได้นะครับผม